เฮ้ย แรก ๆ ก็ดูเป็นแบรนด์ แต่หลัง ๆ นี่มันลัทธิแล้ว Minute Flex ครับ รายการที่พาคุณไปเปิดประวัติแบรนด์แฟชั่นยอดฮิตในเวลา1นาทีครับ วันนี้อยู่กับ Rick Owens เริ่ม Rick Owens เป็นแบรนด์ Luxury Fashion ที่ก่อตั้งโดย Rick Owens ในปี 1994 เริ่มจากเขาทำงานในโรงผลิตเสื้อผ้า และรับจ้างตัดเย็บจนได้รู้เรื่องของวงการแฟชั่นในด้านการผลิต จากนั้นเนี่ยก็เริ่มผลิตเสื้อผ้าของตัวเอง แบรนด์นี้เนี่ยมีจุดยืนชัดเจนในด้านความ dark ล้ำสมัยและโครงสร้างเสื้อผ้าที่ไม่ต่างจากขนบเดิมจนกลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ชั้นนำที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกแฟชั่น ซึ่งจุดเด่นในการดีไซน์ของแบรนด์ Rick Owens นะครับก็คือความมินิมอลแต่มีความ asymmetrical คือความไม่สมมาตร ซึ่งสีที่เขาใช้นะครับใช้อยู่ 3 สีเท่านั้นครับ สีดำ สีขาว สีเทา และนอกเหนือจากแบรนด์หลักอย่าง Rick Owens นะครับเขายังมีแบรนด์รองอย่างนี่ Rick Owens Dark Shadow ซึ่งเป็นแบรนด์รองนะครับที่มีราคาถูกกว่าเนื่องจากใช้ผ้าธรรมดาและมีรูปแบบการใส่ที่ง่ายกว่า และสามารถสวมใส่จริงได้ง่ายกว่าเยอะ และด้วยความเฟี้ยวฟ้าวของ Rick Owens ครับเขาได้ไป collab กับแบรนด์ต่างๆ มากมายฮะมาต่อที่สินค้าเด่นๆดังๆของ Rick Owens นะครับรองเท้าคู่นี้เลย Ramones รองเท้าผ้าใบทรง high top ที่มีหน้ากว้าง เชือกรองเท้ายาวพิเศษใช้พันรอบข้อเท้า ลิ้นรองเท้าเนี่ยจะมีความยาวเกินกว่าปกติเป็น signature ของ Ramones และ Ramones ต้องเป็นสีดำขาวหรือเทาเท่านั้น เนื่องจากเป็นจุดขายของแบรนด์ ด้วยความที่รองเท้าคู่นี้มีกลิ่นอายความเป็นพังสูง เขาเลยตั้งชื่อตามวง Ramones วงพังร็อกอเมริกันในยุค 70 มาถึงการแต่งตัวในแนวของ Rick Owens กันบ้างนะครับผมมันต้องเป็นแนวนี้ฮะ Dystopia Goth เสื้อข้างนอกเป็นเสื้อผ้าที่แบบ layer เยอะๆมีการปล่อยชายเสื้อหรือเพิ่ม detail เสื้อออกมาครับและใส่กางเกงหนังขาเดฟรองเท้าบูทสีดำพร้อมหมุดเท่านี้เนี่ยก็ได้ลุคแบบ Rick Owens แล้วหรือจริง ๆ แล้วก็ไม่ต้องเป็นแนวนี้ก็ได้นะฮะ อยากจะแต่งตัวแนวไหนมันก็เอามา mix and match ได้หมดครับ streetwear ใส่อะไรก็ได้เว้ย และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Rick Owens นะครับ อยากให้ผมเปิดประวัติแฟชั่นแบรนด์ไหนนะฮะ คอมเมนต์บอกกันมาได้ครับ ถึงจะลองทำให้บ้างไม่ทำให้บ้างก็ตามครับ follow กูที